ศรัทธาวาจาสิทธิ์ หลวงพ่อจงเป็นอาจารย์ที่หลวงพ่อกวยให้ความเคารพมาก ทราบว่าหลวงพ่อกวยเดินทางไปเรียนกับหลวงพ่อจงต่อเนื่องอยู่หลายปี ภายหลังหลวงพ่อจงมรณภาพ ได้มีการรวมตัวของศิษย์หลวงพ่อจงขึ้น ในการรวมตัวนี้เพื่อปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อจงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อเป็นการระลึกถึงและบูชาคุณหลวงพ่อจง ณ วัดสิงห์สุทธาวาส จังหวัดพระนครศรีอยุธยา งานนี้เป็นการรวมตัวกันครั้งสำคัญของศิษย์หลวงพ่อจงก็ว่าได้ ในงานนี้หลวงพ่อกวยได้รับนิมนต์มาร่วมในงานด้วย เหรียญรุ่นนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่สำคัญและมากด้วยพุทธคุณที่หลวงพ่อกวยท่านได้ร่วมปลุกเสกไว้เพื่อบูชาอาจารย์ คำบอกช่วงเวลาสุดท้ายด้วยญาณอย่างรู้หลวงพ่อจง ยอดพระอภิญญาวัดต่างนอก อยุธยา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยแปด วันนี้แล้วสัญญาณแห่งความวิปโยคจะเกิดขึ้น ตอนสายมีข่าวว่าหลวงพ่ออาพาธด้วยโรคอัมพาตหมดความรู้สึกทางซีกขวาไปแถบหนึ่ง โดยเวลาประมาณ หกนาฬิกาเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม หลวงพ่อเข้าสุขาตามเวลาปกติ ขณะเสร็จกิจแล้วท่านลุกขึ้นมากุฏิไม่ได้ เพราะกายทางซีกขวาของท่านหมดความรู้สึก นายขันและพระเพ็งผู้ปฏิบัติหลวงพ่อเห็นว่า ท่านเข้าสุขานานเกินควร จึงเข้าไปเปิดประตูสุขาพบว่าหลวงพ่อกำลังพยายามจะทรงกายลุกขึ้น จึงช่วยพยุงท่านมายังเตียงนอน สังเกตเห็นว่าปากขวาของท่านเบี้ยวผิดปกติ ได้ยินเสียงหลวงพ่ออุทานว่า เขาเอาเราแน่ละคราวนี้ เขายึดเราหมดแล้ว เสมือนหนึ่งหลวงพ่อทราบว่า ได้เวลาปัจฉิมอุทานของหลวงพ่อคราวนี้ทำให้ทุกคนใจหายวับหนักใจอาพาธของหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง เพราะแต่ไหนแต่ไรมาหลวงพ่อไม่เคยอุทานเช่นนี้เลย ทุกคนซ่อนความทุกข์ไว้ภายใน เฝ้าปรนนิบัติพยาบาลท่านเป็นอย่างดี ระยะเวลาเจ็ดวันแรก หลวงพ่อพูดได้เกือบปกติ ฟังชัดเมื่อล่วงเวลาเจ็ดวันแล้ว เสียงของท่านเริ่มน้อยลง แหบเครือลงโดยลำดับ เพราะความชราแห่งสังขารอันเก่าแก่ยาวนานถึง เก้าสิบเก้า ปีประกอบกับชั้นอาหารได้น้อยลงด้วย ต่อมาคณะศิษย์มีหลวงพ่อนินเป็นประธาน ได้พร้อมใจมอบให้นายแพทย์สถานีอนามัยชั้นหนึ่งวัดโพ อำเภอบางบานร่วมด้วย นายประทิน อัมพานนท์ สถานีอนามัยพระขาว เป็นผู้ถวายการรักษาท่าน อาการของท่านทรงอยู่และดีขึ้นเล็กน้อย ด้วยความเอาใจใส่และความสามารถของแพทย์ ทุกคนภาวนาว่าแม้หลวงพ่อจะไม่หายเด็ดขาดก็พอให้หลวงพ่อทุเลาพอนั่งได้ ก็ยังดีเพราะโรคนี้ใครๆก็รู้ว่าเป็นโรคที่รักษาให้หายขาดได้ยากหลวงพ่อจงท่านใช้ธรรมโอรสรักษาใจของท่านเองให้มั่นคงแจ่มใส แสดงว่าอาพาธนั้นจะชนะท่านได้ก็เพียงภายนอกเท่านั้นแต่ภายในอาพาธจะกล้ำกลายท่านไม่ได้เลย ระยะเวลาที่หลวงพ่ออาพาธหนักบรรดาศิษย์และผู้ที่เคารพนับถือทั้งใกล้ทั้งไกลไปเยี่ยมเยือนท่านและต้องการสนองพระคุณหลวงพ่อให้มากที่สุด บางท่านแนะนำให้พาหลวงพ่อไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์บ้างโรงพยาบาลอื่นๆบ้างบรรดาศิษย์ไม่สามารถทำได้เพราะเสียงส่วนใหญ่เห็นว่าหลวงพ่อชราภาพมากแล้วและอาการอาพาธก็หนักถ้าพาท่านเดินทางไปอาจจะเป็นการกระทบกระเทือนบอบช้ำจนเป็นเหตุให้ท่านถึงมรณภาพเสียกลางทางก็เป็นได้จึงตกลงกันว่าขอให้หลวงพ่อได้หลับตาจากไปท่ามกลางการตอบสนองพระคุณของญาติและศิษย์บนสยนาสนะที่หลวงพ่อเคยอาศัยในท่ามกลางสถานวิเวกอันน่าอภิรมย์ด้วยดวงจิตอันสงบเถิด วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด ค่ำลงแล้วดวงจันทร์ใกล้วันมาฆะมีแสงจ้าแจ่มใส คล้ายเป็นประทีปส่องทางให้ท่านเดินทางไกลไปสู่สุคติภพอันสงบตอนหัวค่ำดูเหมือนหลวงพ่อจะมีอาการทุเลากว่าเวลาอื่นที่ผ่านมาไม่มีวี่แววว่าอาการทรุดหนักลงเลยบรรดาผู้ที่เห็นนั่งเฝ้าอาการอยู่ก็อุ่นใจแม้ว่าหลวงพ่อจะซูบผอมจนผิดตาแต่ก็มีรัศมีอิ่มเอิบใบหน้ายิ้มแย้มแสดงถึงความเมตตาอยู่เป็นนิจจนเวลาล่วงไปเสียงนาฬิกาบอกเวลาถึงเที่ยงคืน วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด พระจันทร์โคจรเข้าสู่วันใหม่ ดิถีแห่งวันมาฆปุรณมีวันจาตุรงคสันนิบาตแห่งพระพุทธศาสนาเริ่มขึ้นแล้ว หลวงพ่อหลับตานิ่งสนิทนานๆจึงจะหายใจยาวสักครั้งเงียบสงัดคนเฝ้าดูอาการอยู่ด้วยหัวใจหดหู่แสนห่วงไม่มีใครปิปากหนึ่งนาฬิกาผ่านไปหลวงพ่อสงบไม่ไหวติงจับชีพจรดูยังเต้นอยู่แต่ช้าและลึกลงทุกขณะ เข็มนาฬิกาบอกเวลา หนึ่งนาฬิกาห้าสิบห้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด หลวงพ่อจากพวกเราไปด้วยอาการอันสงบปราศจากอาการกระวนกระวายโดยสิ้นเชิง สิริอายุได้ เก้าสิบสาม ปี สิบ เดือนกับอีก สิบเจ็ด วันครองสมณเพศมาโดยตลอด เจ็ดสิบสอง พรรษานับแต่เริ่มอาพาธมาจนถึงวาระสุดท้ายรวม ยี่สิบสี่ วันหลวงพ่อถึงมรณภาพในวันมาฆปุรณมีมาฆฤกษ์วันจาตุรงคสันนิบาตแห่งพระพุทธศาสนาเป็นสัญลักษณ์ว่าหลวงพ่อจากไปดีแล้วไปประเสริฐแล้ว หลวงพ่อจงชอบขึ้นนั่งบนเครื่องบินมาก ในสงครามอินโดจีนจนถึงมหาสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงพ่อจงได้นั่งบนเครื่องบินนับเป็นร้อยๆครั้งเพราะท่านถูกนิมนต์ให้ไปทำพิธีรดน้ำมนต์ปัดรังควานบ่อยที่สุดไม่ว่าจะมีการเคลื่อนทัพทางบกทางเรือทางอากาศ ไปสู่สมรภูมิรบที่ใดก่อนเดินทัพจะต้องมีพิธีทางพระพุทธศาสนาเป็นมิ่งมงคลบำรุงขวัญทหารมีการประพรมน้ำมนต์พุทธมนต์เจิมอาวุธกับพาหนะและอุปกรณ์รบบรรดาหลวงพ่อและเกจิอาจารย์อันเป็นที่เคารพศรัทธาในอัจฉริยะความเป็นอริยสงฆ์จะต้องถูกนิมนต์ไปร่วมพิธี อยู่ไม่ขาด หลวงพ่อจงเป็นพระสงฆ์ผู้มีบุคลิกเด่นดวงลักษณะใบหน้าของท่านเอิบอิ่มดวงตาวาววับด้วยแสงเมตตาจิตใครเห็นท่านจะรู้สึกเคารพรักและบังเกิดความศรัทธาในวูบแรกแม้ว่าดวงหน้าท่าทีของท่านจะเฉยเมยแต่ปมเด่นทางเมตตาของท่านโผล่ผุดดุจเป็นรัศมีรอบกายปรากฏออกมาสะดุดความรู้สึกผู้พบเห็นเองและยิ่งเมื่อผู้ใดได้เข้าใกล้ชิดด้วยพระคุณท่าน ก็จะประจักษ์ในอัธยาศัยและไมตรีที่ท่านหลั่งโอภาปราศัยออกมาแล้วไม่เคยมีผู้ใดลืมเลือนอัธยาศัยวิเศษของท่านจะเข้าเสริมแทรกดวงจิตผู้ใกล้ชิดทันทีอย่างตราตรึงใจทหารน้อยใหญ่ของสามกองทัพส่วนมากที่ได้เคยพบเห็นและเข้ามาหานมัสการหลวงพ่อจงในทุกหนที่ได้กระทำพิธีแจกเสื้อพระยันราชสีห์ตะกรุดโทนจึงพากันเคารพสักการะศรัทธาในท่านมากที่สุดเฉพาะกองพลทหารม้ายานเกราะสระบุรีดูเหมือนจะศรัทธาแก่กล้าในอิทธิบารมีของหลวงพ่อจงมากที่สุด ถัดไปก็น่าจะเป็นในกองทัพอากาศซึ่งตั้งแต่นานมาแล้วเริ่มแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สมัยปฏิวัติหนแรกบรรดาแม่ทัพนายกองต่างขึ้นชื่อเป็นศิษย์และผู้ศรัทธาเคารพขึ้นในหลวงพ่อจง อาทิท่านจอมพลฟื้นพลอากาศเอกนักรบบินทศรีนาวาอากาศเอกประสงค์ชีวะสุชีวะเป็นต้น ท่านที่กล่าวนามเหล่านี้ตลอดจนทหารเหล่าอื่นต่างได้รับแจกเสื้อพระยันราชสีห์และตะกรุดโทน จากหลวงพ่อจงด้วยมือท่านเองเป็นส่วนมากท่านจอมพลฟื้นได้พบกับประสบการณ์ในสมัยศึกอินโดจีนเมื่อต้องคุมขบวนเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดสตรึงเต็งและอื่นๆอันเป็นฐานทัพสำคัญของฝรั่งเศสยุคนั้นจนไฟลุกไหม้แหลกราน ขณะกำลังคิดจากความเพลิดเพลินเข็นขยี้ข้าศึกจนไม่มีคู่ต่อสู้และบรรดาเครื่องบินรบที่อยู่ในการดูแลกองทัพนั้นต่างทยอยกลับฐานทัพดอนเมืองแล้วจนหมดสิ้น จู่ๆก็มีเครื่องบินจากฐานทัพใหญ่ของข้าศึกอันเป็นกองหนุนสามเครื่องจิกหัวโฉบเข้าใส่รุมกันทักทายเครื่องบินรบของจอมพลฟื้นด้วยกระสุนปืนกลประจำเครื่องอย่างเกรี้ยวกราดแต่ยอดเสืออากาศไม่สะดุ้งคันบังคับถูกดึงเลี้ยวซ้ายกระทันหันดิ่งหัวหลบวูบลงไปห้าร้อยเมตรและครั้นแล้วก็ตั้งลำเชิดขึ้นมาใหม่ พุ่งเข้าหาเครื่องบินข้าศึกด้านขวามือซึ่งเป็นเรือธงบังคับการดุดเหยี่ยวไล่เหยื่อกระสุนนับร้อยหลายชุดถูกพ่นกรูเกลียวออกไปแค่นั้นเองเครื่องบินของศัตรูผู้พยองก็ม้วนเอียงลำดิ่งพสุธาพร้อมควันดำขโมง จากนั้นเหยี่ยวฟ้าไทยโผโผนลำขึ้นเบื้องสูงทำท่าทีจะหนีจาก และเครื่องบินของข้าศึกกำลังจะเลี้ยวไล่นั่นเองเสืออากาศไทยก็บังคับเครื่องบินพุ่งขวับลงมาดุจสายฟ้าก็ป่านกัน มีเสียงคำรามติดต่อกันดุดันกระสุนกลที่ยิงเหมือนจับวางเป็นร้อยๆพลูพรั่งเข้าตัดกลางลำเครื่องบินของข้าศึกเป็นรูพุนถึงแผนหางปรากฏเป็นควันดำแล้วก็ดิ่งพสุธาไปอีกลำทันทีทันใดนั้นเครื่องบินอีกลำของข้าศึกทลาหัวฉกจิกลงจากเบื้องสูงสาดกระสุนกึกก้องเข้าสู่เครื่องบินของจอมพลฟื้นอย่างเหี้ยมเกรียมแต่เปล่าเลยเครื่องบินของเสืออากาศไทยไม่ยักมีอันเป็นไปเพราะหากกระสุนสองสามชุดที่ข้าศึกยิงรัวเข้าใส่จอมพลฟื้นยิ้มอย่างเหี้ยมเกรียมนึกในใจว่าดีละเดี๋ยวรู้กันทว่า เมื่อสายตามัจจุราชของจอมเสืออากาศไทย เหลือบแลที่เครื่องวัดน้ำมันอัตราน้ำมันที่มีอยู่จะไม่พอพาเครื่องบินกลับฐานทัพถ้ายังจะบินอยู่อีกไรก็ดี ก่อนตีจากก็ควรจะมีการอำลากันอย่างไว้ลายเสือจอมพลฟื้นลูบหมับไปที่พระยันแดงราชสีห์พลางดึงตะกรุดมหารูดมงคลชาตรี ตะกรุดโทน ของหลวงพ่อจงอาราธนาขอความคุ้มครองแคล้วคลาดตามพิธี ด้วยพลังจิตอันมั่นคงแน่วแน่อบอุ่นใจเต็มที่จากนั้นก็โยกคันบังคับผงกหัวใส่นกเหล็กพร้อมกับข้าศึกก็ตอบโต้ด้วยปืนหลังแล้วทำมุมเลี้ยวขวาแสดงท่าจะปรีเข้าโจมตีใหม่อย่างบ้าบิ่นแต่ทันทีนั่นเองกระสุนอีกชุดหนึ่งของเหยี่ยวฟ้าไทยก็กระทบเข้าไปที่แผ่นหางนกเหล็กของข้าศึกเสียงดังสนั่นเป็นระยะข้าศึกเปลี่ยนใจบินหนีซึ่งเป็นการสมประสงค์ของเสืออากาศไทยยิ่งนักเพราะหากมีภาวะต้องจำพัวพันกันไปไม่ถูกยิงหกเขมรก็ต้องดิ่งนรกเพราะไม่มีฐานทัพจะลงแล้วและไม่มีน้ำมันสำหรับเครื่องบินจะพากลับเหตุการณ์เหล่านี้ภายหลังต่อมาเมื่อข้าศึกสงบทหารนักบินข้าศึกชาวฝรั่งเศส ซึ่งเป็นนักบินผู้ทำการรบกับเครื่องบินจอมพลฟื้นได้เล่าให้เพื่อนฝูงทหารไทยหลายคนในโอกาส ที่นักบินไทยผู้หนึ่งได้ไปราชการที่ไซง่อน โดยเขาบอกว่าการที่ทัพอากาศของเขาต้องพ่ายเสมือนไร้ฝีมือเป็นเพราะเหตุสองประการ เครื่องบินฝ่ายเขาหย่อนสมรรถภาพ และนกบินมีขวัญย่อหย่อน แต่ในประการสำคัญก็คือ มันคล้ายกับอุปทา ทำให้อีกฝ่ายเขามองเห็นเครื่องบินของฝ่ายไทย เป็นสีแดงฉาน คล้ายกลุ่มควันแดง ทำให้นกบินพิศวงสงสัยและแตกตื่นขวัญเสีย